ล่างเนาะครับเนาะ
ตัวใด
สองตัวเนี่ยห้าแปดกับแปดห้าห้าแปดกับแปดห้าห้าแปดกับแปดห้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดกับเจ็ดแปดแปดเจ็ดเท่านี้แหละครับจบครับจวดเลยครับ
จะได้กับพ่อ
แต่ว่าบ่บ่ได้ว่าเด้อเท่านั้นเท่านั้น
บ่
อันนี้บนหรือล่างพ่อ
ล่างอย่างเดียวครับ
บนล่ะครับ
บนก็ให้ อ่าแปดหกหกแปดกับแปดหกหกแปดแล้วก็สี่หกหกสี่สี่หกหกสี่เท่านี้แหละจบ รุ่นหน่อยงบหน่อยเนาะแต่ว่าสูตรของผมมันมีสี่ตัวเท่านั้นนะแต่ว่าผมเน้นให้แล้วอย่างละสองหางนี่ นะเขาว่าเขาก็จักแล้ว
สามตัวเน้นๆตัวไหนครับพ่อ
สามตัวเน้นๆก็ สี่แปดหกครับ
สามตัว
สามตัวเน้น
เน้น
สี่แปดหก
ๆแปดสี่หกตัวรอง
แปดสี่หก
ย่ำสามตัวให้แน่พ่อ
เอ๊ะ
ย่ำสามตัวพ่
ย่ำสามตัวก็ อ่า สี่แปดหกสี่แปดหกแปดหกหกแปดสี่แปดหกอ่าตัวร่องก็ให้ แปดสี่หกสี่หกหกสี่สี่หกหกสี่เท่านี้นะ เออเอาจัดเลยครับจัดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อปีชาสวัสดีครับ
ครับครับครับ
พ่อปีชา
ครับผม
แปดหกห้า หรือว่าตึกแปดหกห้าบ่ครับ
ถึงจะหกห้า
สูตรนี้ไม่ได้มาจากไซกับพ่อ
นะ
สูตรนี้ได้มาจากไซ
ได้มาจากอุบลเหรอครับ
คุณพ่อปีชาสูตรเมืองอุบลนะครับ
สูตรเมืองอุบล
ครับ
แต่ว่าคนอุดรผู้ไป
ครับ
สูตรเมืองอุบลคนอุดรเป็นคนป่วย
งาน
ไปกับพ่อ
งวดนี้ เด่นสุดยอด วิ่งหกลองสี่กับแปด
เอาจะเฝ้าบอกพ่อเดี๋ยว
มัน
ถามที่ไปที่มาก่อนไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดี
บ่คือเพื่อนเนี่ยปล่อยแล้วเนี่ยเขียนมาแล้วเนาะ
เขียนมาแล้ว
มาคำนวณอยู่นี่
เขียนมาแล้วบอกเลยเหรอแล้วว่า
บอกวันแล้ว
อดใจบ่ไหวซั่นบ่
แม่นเออ ได้ได้ก็สิได้บอกที่แล้วเนาะเออ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปอันหน้าจอเด้อเดี๋ยวสิปล่อยให้อยู่บอกอยู่พ่อนั่นบ่ปล่อยจักเที่ย
บ่ได้ลีลาซั่นบ่พ่อ
ดีแล้วบ่ได้มีลีลาหยังหั่นพ่อใหญ่ปีศาจถือก็ถือรอดวันเนาะ เป๊ะรอด งวดนี้ว่าสิเป๊ะสามตัวอยู่ดอกงวดนี้ก็ได้
มันได้เป๊ะสามตัวแล้วบ่ครับพ่อ
ครับ
งวดนี้มีตัวเดียวเนาะครับเลขวิ่งเลขหลักเลขวิ่ง
เออเลขวิ่งก็วิ่งหก ลองสี่กับแปดครับ ให้ลองสองตัวนี่ก็ได้ วิ่งหกลองสี่เลยไป
เอาสองตัว
ครับ
หกกับสี่
ครับ
ตัวเด่น
สวัสดีครับ
อ่าเลขวิ่งเลขหลักเลขรองตัวไหนเนาะ เดี๋ยวลงพิมพ์พิมพ์ก่อนนะ
เอาพ่อสถิติเก้าให้เพิ่นเบิ่งแน่
เออ
ตัวถือบ่ล่ะพ่อ
สถิติเก่า
นี่เลยครับ
เข้า
ห้าหกเลยครับ
ห้าหกบ่ครับโอ้
เขาว่า
เข้าครับ
สีเก้า พ่อใหญ่วิชาไม่ได้โม้เด้อ
ไม่ได้โม้
ครับ แต่บ่เว้าดอกเขาว่าให้หลายคนแล้ว ซุ่มบ่ถือนำมันว่า บ่ได้คอมเมนต์ผู้ใดแล้วแต่ว่า ผู้ใดว่าบ่ดีก็แล้วไปคั่นน่ะ เฮาทำตัวทำใจของเฮาเองมันน่ะ แล้วไปมันของธรรมดาของมันนี่มัน
อ่ะลงพิมพ์เราพร้อมหรือยังครับ
ดีก็ดีบ่ดีก็แล้วไป
เอาลงพิมพ์พร้อมแล้วบอก
พ่อดังกว่าฟังเล่าที่บอกครับ
ครับ
คือเสียงของคุณพ่อ
ดังมาฟังเล่าครับ ซุ่มมาโทั่วมาหาผมรุ่นก็สิได้อยู่ดอกที่
เลขหลักเลขวิ่ง มีเลขวิ่งน้ำบ่ครับพ่อ
ฮะ
ของพ่อมีเลขวิ่งน้ำบ่
มีครับวิ่งหกล่องสี่ครับ
วิ่งหกลองสี่
ครับ ผมให้ย่างละสี่หาง แต่ว่าผมสิเน้นให้ย่างละสองหางเด่นนี่ว่านะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างบ่หรือว่าโค้งหมดเลย
บวกคือเก่าล่ะแล้วแต่ว่าเถอะบวกคือเก่าล่ะ
ครับ
เครื่องหันน่ะ ผมก็ให้บวกคือเก่าอันห้าหกน่ะเลขผมน่ะตัวสุดท้ายอ่ะสี่ตัวคือเก่าเออบ่บ่เกินนั่น
สามตัวมีบ่ครับพ่อ
มีครับสิบวกสามตัวก้อนเด่น
อ่าสามตัวมีกี่ชุดครับ
มีสี่ตัว
ครับ
ตัวแรกก็มีสี่แปดหกครับ
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นจดไป
สี่แปด
พร้อมกันเด้อ
ครับ
พ่อบอกว่าสี่แปดหกนั่นเนาะครับสามตัว
ครับ เออ
ตัวนี้ครับ
สี่แปดหก
สี่แปดหก
ตัวที่สองค่ะแปดสี่หก
แปดสี่หก
ตัวที่สอง
กลับ
กลับกันนะซื้อต้นหน่อย
เออ มันบ่ใส่ดอกตัวเดียวเนี่ยมันเด่นคักเหรอ ตัวที่สามก็ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ตัวที่สี่สุดท้ายก็หกสี่สาม
ย่ำไม่ก็ดูพ่อย่ำไม่ก็ดู
อ่าย้ำไหมเนาะสามตัวเนาะสี่แปดหก
ค่ะ
สี่แปดหก
แปดสี่หก
แปดสี่หก
ห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
และ
ตัวสุดท้าย
หกสี่สามครับ
หกสี่สาม
สี่สาม
เออหมดแล้ว
เล็ดแล้วทำนั่น
เอาตัวท้ายรถครับสองตัวเนี่ย
สองตัวจ้าบทสุดท้ายสอง
แปดหกสี่หกเจ็ดสี่ครับสี่สาม
สองตัวครับพ่อ
สองตัวท้ายแล้วกันเนาะ
สองตัวอะไรมาเลยครับ มีกี่ชุดครับ
ห้าแปดครับ ตัวเก้าดีละเออห้าแปดเจ็ดแปดตัวร่องครับ
ห้าแปด
ห้าแปดเจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดแล้วก็สี่แปดเท่านี้นะครับจบ
เก้าแปดสี่แปด
ครับให้ย่าง
สี่ชุดเนาะครับเนาะ
สี่สูตรครับแต่ผมสีเน้นให้สองหาง ตัวเน้นขีดเส้นใต้คือห้าแปดครับเจ็ดแปด
พ่อย้ำสองตัวอีกเทื่อนึงนะครับ
อ่าย่ำสองตัวห้าแปดเจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดแล้วก็สี่แปดครับ
สี่แปดนะครับห้าแปดเจ็ดแปดเก้าแปดและสี่แปด
ครับจบแล้วมัดเท่านี้ล่ะ
รัฐบาลไทยใน
รัฐบาลไทย
ครับเนาะ
เอ่อวันที่หนึ่งวันเสาร์คือเก่าครับ
ครับ
เพราะว่าเดือน
กัน ยายนนะครับ
วันที่สามสิบเป็นวันศุกร์วัน
เน้นตัวไหนครับพ่อ
ฮะ
ออกวันเลย
ตัววงกลมครับพ่อ
เอ่อเน้นให้สี่แปดหกครับ เลขสามตัวน่ะ
สี่แปดหก
แล้วก็แปดสี่หกสองตัวนี่นะครับเน้น
แปดสี่หก
เออ
สองตัวละครับ
สองตัวก็เน้นให้แปดหกกับสี่หก
แปดหกสี่หก
มีไหมแปดหก
อยุใส่แปดหกสี่หก
เดี๋ยวให้เขียน
แปดหกสี่หกสองตัว
ในตัดข้างบนสองตัวนี่ในสามตัว
เออ
สำหรับแนวทางสองตัวล่างนะพ่อ
สองตัวล่างเน้นให้ห้าแปดกับเจ็ดแปดครับ
ห้าแปดกับเจ็ดแปด
ตัวร่องก็เก้าแปดกับสี่สี่แปด
อ่ะผมวงกลมให้นะครับ ตัวล่างก็จะตัดทิม
บอตัดทิมครับ
เมื่อกันผมได้พ่อได้ยินว่าพ่อว่าออกวันหยังก็
ออกวัดเสาร์ครับ
แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่ท่าน
บ่แม่นวันจันทร์บ่
เอาไล่มั่งดูเขาวันที่สามสิบผมวานวันศุกร์ดิ
เนี่ย
เราเบิ้งกันคักกัน
มันมีสามสิบเอ็ดอยู่เด้อสิงหาน่ะ
ตัวเลข
บอยโมเมนต์สิงหา
ตรวจสอบเบื้องต้นด้วยครับ
ถือ
ตามสูตร
ถือ
ครับ
เออถือแล้วเออ
ห้าแปดเจ็ดแปดเก้าแปด
ครับ
สี่ยังครับสี่แปดเป็นแนวทางล่างนะครับสอง
แนวทางล่าง
ครับสำหรับสองตัวบนให้ตัดเอาหางมันมันบอก
ครับตัดหางมัน
เอาตัวท้าย
ครับตัวท้าย
เขียนนำเนี่ย
มีเท่านี้แหละ
เลขออกวันเสาร์
พ่อหันมาให้เบิ่งเลย
นั่นผู้ใดก็ว่าวัดเสาร์คือผม
แม่นบ่
เอฟซีมันบอกว่า
เออ
วันเสาร์บ่
ผม
โอเค
คลิปไม่
ผมเลยครับ
หันมาครับพ่อ
แล้ว
ตรงๆนะครับ โอเค
ตัวนั้นใส่กระเป๋าไว้ก่อนจ้ะมันจังจับง่าย
โอเค
เอาเน็ตไปก่อน
เอา มือไว้พ่อ
มันสิเป็นวันจันทร์ได้ยังไงวันเสาร์คักแล้ว
อ้าว
คำนวณมาตรงเป๊ะแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ยก
ถูกต้องตรงเป๊ะ
โอเคนั่นแหละ
แล้วค่ะ เอฟ ซี
พ่อปรีชา
สูตรเมืองอุบล
สูตรเมืองอุบล
คนอุดรเป็นคนปล่อย
ได้เป็นตากัน
โอ้นี่สั่นรอตัวนี้ไม่ลืมลืม
ใส่แว่นตาก็ได้ครับที่เราเอฟซี
เออสั่นไหม
เอาบาดนี้พ่อโชว์ไหม
บาทนี้
เอาพ่อได้ได้ออกแค่
ครับ
ว่าจะได้ก็พ่อว่าจังไดเกาะใส่แว่นตาแล้วไหม
เออเส้นตาเรา
ฮะ
คือจะคือมัน
คือหยังพ่อตัวใดคือค่ะ
วันที่หนึ่งตรงกับ
พ่อเอาลงนิดนึงครับบังหน้า
วันจันทร์บ่
จ้า
เมื่อพักแล้วบ่เออจันทร์พูดไปยังเออ
ครับเอาลงนิดนึงครับพ่อเอาลงนิดนึง
ครับครับ
เอฟซี
มันมีสองคนคอมเมนต์
นะคะงวดนี้วิ่งหกกับสี่นะคะ เอฟ ซี
บุญวันในวันเสาร์
ศูนย์บ่มีหรอกครับ
โอเค
กันให้เลยศูนย์นี่บ่มา
เอา
เดี๋ยวคนพ่อคนจะหมุนมาให้ด้วยครับเด้อรอใจเย็นๆเด้อ
ไอ้เราพ่นพ่อตัวนี้
รอบนึงเดี๋ยวรอเบิ่งไม่
นี่แหละครับนี่แหละ
เดี๋ยวให้มันกล้องหลายเนาะ
เรียกวันจันทร์เนาะเออ
ขอให้คุณช้างน้อยโชคดีมีโชคลาภนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์มาเป็นคนแรก
เอาปฏิทินตัวผมด้วย
แนวทางของคุณพ่อปรีชานะครับ
เด้อพี่น้อง
เฮงๆปังๆครับ
สูตรอุบลคนอุดร
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม